ถ้าวันนั้นมาถึงวันใด ขอชาวไทยภูมิใจได้ว่า กองทัพอากาศพร้อมเข้าประจัน
ศักยภาพเหนือขอบฟ้า แอ๊ดเทวดา นำเสนอรายการยิงผ่านดาวเทียม ทางวิทยุเครือข่ายกองทัพอากาศ ประกอบด้วย สถานีวิทยุทอศูนย์สองลพบุรี ความถี่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอศูนย์สี่ตะคลี ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอศูนย์หนึ่งศูนย์ พิษณุโลก ความถี่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ วิทยุกองทัพอากาศ สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย
สถานีวิทยุกองทัพอากาศ ร่วมกับบริษัทแอ๊ดเทวดาโฆษณาจำกัด ขอนำเสนอ ข่าวเด่นประเด็นดัง สู่ท่านผู้ฟังทั่วราชอาณาจักร และณบัดนี้ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการ ข่าวมันทะลุฟ้า ทีมข่าวแอ๊ดเทวดาดำเนินรายการ
เกิดเป็นชาวไร่ชาวนายากจนกันมาแต่ปู่ย่าตายาย โอ้ยยังไม่พอ มันจนต่อมาถึงหลานชายอ้อนวอนฟ้าดินวุ่นวายอันความจนมันก็ไม่หายเมื่อไรว่าข้าถึงจะรวยเมื่อไรว่าข้าถึงจะรวย
ขยันทำงานทำการ ไม่นานก็จะรวยกันเอง ขยันทำงานทำการ ไม่นานก็จะรวยกันเอง
นั่งรอดูเลิกดูยามเช้าชามเย็นชามมาเนิ่นนานนักหนา โอ้ยก็ไม่รวยมีแต่ช่วยให้จนเรื่อยมา ได้ฟังแอ๊ดเทวดา มีของดีให้ชาวไร่ชาวนาเอาละว่าชาวนาจะรวยเอาละว่าชาวนาจะรวย
ขยันทำงานทำการ ไม่นานก็จะรวยกันเอง ขยันทำงานทำการ ไม่นานก็จะรวยกันเอง
ผดผื่นคัน
สวัสดีครับพี่วิทย์
สวัสดีวันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม แปด ค่ำเดือน สาม ปีชวด อีกสักครู่ในเวลาตีห้าเชิญทุกท่านรับฟังและรับชมรายการโลกสีขาว ช่วงข่าวมันส์ทะลุฟ้า ดำเนินรายการโดยดีเจหนุ่ย สุรศักดิ์ดุษฎี และดีเจจักรีม่วงมา สวัสดีครับคุณเป๊ก
สวัสดีครับพี่
วันศุกร์แห่งชาติอีกแล้วนะครับ
โคตรดีใจเลยครับวันศุกร์แล้ว
ดีใจทำไมครับ
พรุ่งนี้จะได้หยุดฮะ
โอ้พรุ่งนี้หยุด พอหยุดเสร็จเราก็จะได้พักผ่อนชาร์จแบตชาร์จพลังร่างกายกันเพื่อเตรียมทำงานกันต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นวันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับคืนของเราเอ่อเริ่มเปิดสถานีตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับ มอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ
ครับผมติดตามรับฟังนะครับ เอ เอ็ม นะครับคลื่น ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับทอพิษณุโลกนะครับผมความถี่เก้าห้าสี่นะครับทอศูนย์สองลพบุรีนะฮะความถี่เจ็ดหกห้านะครับ และทอศูนย์สี่ตาคีนะครับความถี่หนึ่งสองสองสี่นะครับและติดตามรับชมไลฟ์สดได้นะครับในเพจแอดเทวดานะครับ
และทาง YouTube นะครับ
ครับผมทุกวันนะครับตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนนะฮะ
ครับ
ตื่นขึ้นมารับฟังกันได้นะฮะจ้อยเจ้าเจรจานะครับแล้วคุณจักรีนะครับแล้วคุณหนุ่ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่านข่าวมันสะใจถึงพริกถึงขิง
โอ้ไม่ต้องกลัวครับลายนั้นสองลาย
<laughs>
รับกันได้ดีครับ
ใช่เลยครับ โอเคนะครับ
ครับผมยังไงก็ ฝาก เอ่อสินค้าของบริษัทเราไว้ในอ้อม อ้อมใจของเอ่อ กับทุกท่านด้วยนะครับ
ท่าน ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสบู่สมุนไพรป่าน้ำเพชรนะครับผมยาต่อมลูกหมากโตนะฮะ
อย่าลิสิดู
ยาลิสีดวงนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆหลากหลายมากมายนะครับตอนนี้มีโปรเด็ดเจ็ดชั้นด้วยนะยังไงตื่นขึ้นมารับฟังติดตามรับฟังกันได้นะครับผมยังไงวันนี้เป็กกับพี่วิทย์ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ